ก่อนที่จะเกิดวันกิยามะห์นั้นจะเกิดเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับนั่นก็คือจะเกิด ธรณีสูบ จะเกิดแผ่นดินสูบ3ที่ ในช่วงเวลาที่ไล่ๆกัน นะครับซึ่งมีหลักฐานปรากฏอยู่ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนก่อนอื่นพี่น้องจะเข้าใจคำนี้พี่น้องต้องมาดูก่อน ในหะดีษใช้คำว่าคุซูฟ นะครับอัลคุซูฟหมายถึงอะไรพี่น้องในภาษาอาหรับแปลว่าอะไรแปลว่า เวลาที่แผ่นดินมันแยกเนี่ย ใช่ไหมเวลาที่แผ่นดินมันแยกเนี่ยหรือมันไหวด้วยความรุนแรงเวลาที่มันแยกแล้วเนี่ยมันจะดูดมันจะสูบเอาสิ่งที่อยู่ข้างบนของมันลงไปอยู่ภายใต้แผ่นดิน คำนี้ภาษาอาหรับเรียกว่าคอสฟุนหรือว่าคุซูฟการสูบฉะนั้นมีหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานนะครับที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้พูดถึงคำนี้นะครับอัลเลาะห์บอกว่าในกุรอานบอกว่าวะฟะคอซัฟนาบิฮิวะบิดาริฮิอัลอารดอัลเลาะห์บอกว่าและเราได้ให้แผ่นดินนั้นสูบเขานะครับและบ้านของเขาลงไปในอยู่ในแผ่นดินนะครับหมายถึงใครพี่น้องหมายถึงกอรูนนะครับคราวนี้ก่อนที่จะเกิดวันกิยามะห์นั้นจะมีสัญญาณใหญ่ที่สำคัญนั่นก็คือจะเกิดแผ่นดินสูบ3สถานที่นะครับในเวลาไล่เลี่ยกันมีรายงานหะดีษจากท่านฮุซัยฟะห์บินอุซัยดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัสซาอะตะลันตะกูมะฮัตตาตะเราอะชรอายาตนะครับท่านรอซูลบอกวันกิยามะห์จะยังไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแปลว่าอะไรคำว่าลันคำว่าลันในภาษาอาหรับเป็นคำที่ใช้ที่บ่งบอกให้รู้ว่าจะไม่มีทางเกิดขึ้นจะไม่มีทางสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นสิ่งนั้นจะไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอนคำว่าลัน แต่หากใช้คำว่าลาจะแปลว่าไม่ แต่หากว่าลันเนี่ยจะไม่มีวัน หมายความว่าอะไรวันกิยามะห์จะไม่มีวันเกิดขึ้นจนกว่าจะเกิดสัญญาณ10อย่าง นี้ ถึงจะเกิดวันกิยามะห์และสัญญาณ10อย่างนี้เราเรียนรู้มาแล้ว3อย่าง และสัญญาณถัดมาท่านรอซูลบอกว่าวะซาลาซาตุคุซูฟ แล้วจะเกิดแผ่นดินสูบเนี่ย3ครั้ง จะเกิดแผ่นดินสูบเนี่ย3ครั้งแสดงว่าที่เรากำลังจะพูดกันในหัวข้อแรกเนี่ยมี3สัญญาณด้วยกันนั่นก็คือคอสฟุนบินมัชริกจะเกิดแผ่นดินสูบอย่างรุนแรงที่ด้านทิศตะวันออก ในที่นี้หมายถึงอะไรทิศตะวันออกของนครมะดีนะห์ประเทศทางฝั่งทิศตะวันออกของนครมะดีนะห์เนี่ยไม่รู้เกิดทางไหนแต่เกิดทางทิศตะวันออกนะครับวะคอสฟุนบินมักริบและจะเกิดแผ่นดินสูบที่ทางด้านฝั่งทิศตะวันตกดินแดนตะวันตกของนครมะดีนะห์วะคอสฟุนบินยะซีเราะติลอาหรับและจะเกิดครั้งที่3เนี่ยจะเกิดที่คาบสมุทรอาหรับนะครับฉะนั้นนี่เป็น3สัญญาณที่สำคัญที่ท่านรอซูลได้บอกไว้ในหะดีษบทนี้นั่นก็คือธรณีสูบนั่นเองซึ่ง3อย่างนี้เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับหากว่าเรามองปัจจุบันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับ เราอาจจะเคยเห็นข่าวแผ่นดินสูบใช่ไหมหรืออาจจะเกิดแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวรุนแรงเนี่ยมันก็จะสูบเอาสิ่งที่อยู่ข้างบนเนี่ยลงไปใต้แผ่นดินนะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนวันกิยามะห์นั้นมีความรุนแรงนะครับมีความรุนแรงมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่และมีความสูญเสียนั้นรุนแรงมากกว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นทั้งหมดคราวนี้ท่านพี่น้องครับท่านอิหม่ามฮาฟิซอิบนุฮะญัร รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านพูดไว้คำพูดหนึ่งท่านบอกว่าวะกอดวุจิดัลคัศฟุฟีมะวาฎิอ ท่านบอกว่าเคยเกิดแผ่นดินสูบมาแล้วเนี่ยหลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะครับวะลากินยะฮตะมินอัยยะกูนัลมุรอดบิลคุซูฟิศซะลาซะกอดรันซาอิดันอะลามาวุจิดแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้ง3ประการทั้ง3อย่างเนี่ย3สถานที่นั้นนั่นก็คือแผ่นดินสูบก่อนวันกิยามะห์3ที่เนี่ยทั้งด้านทิศตะวันออกด้านทิศตะวันตกและที่คาบสมุทรอาหรับนั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีความรุนแรงมากกว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับกะอันยะกูนะอะฎอมุมินฮุมะกานันวะกอดรันและเป็นไปได้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนวันกิยามะห์นั้นจะเกิดขึ้นในสภาพที่มีสถานที่ที่มาก แพร่หลายและรุนแรงกว่านะครับสมัยก่อนเวลาที่เกิดแผ่นดินสูบเนี่ยอาจจะเป็นแค่บริเวณ นิดหน่อยแต่ก่อนวันกิยามะห์จะมีความรุนแรงในพื้นที่ที่กว้างใหญ่กว่าและหลายจุดกว่าแต่จะเกิดขึ้นทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกและคาบสมุทรอาหรับและมีความเสียหายที่มากกว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งในสัญญาณทั้ง10นะครับนั่นก็คือแผ่นดินสูบทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกของนครมะดีนะห์และเกิดที่คาบสมุทรอาหรับนั่นเองนะครับ